D A D channel สวัสดีค่ะ วันนี้ทางช่องเรา จะมาทำหมี่ซั่วกันค่ะ เดี๋ยวเราไปดู วัตถุดิบและเครื่องปรุงกันค่ะ ว่ามีอะไรบ้าง วัตถุดิบและเครื่องปรุงนะคะ มีดังนี้ค่ะ เส้นหมี่ซั่วนะคะ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าเส้นหมี่เตี๋ยวเส้นเหลืองค่ะ น้ำหนักสุทธิสามร้อยห้าสิบกรัมค่ะ กระหล่ำปลีหั่นค่ะ อันนี้แล้วแต่ สัดส่วนแล้วแต่เรานะคะ แต่ของเราใส่อยู่ที่ครึ่งหัวกลางค่ะ เห็ดหอมแช่ค่ะ เห็ดหอมแช่ใช้อยู่ที่หกดอกใหญ่ค่ะ อ่า ทีนี้เรามาดูเครื่องปรุงนะคะ เครื่องปรุงของเรา มีน้ำมันพืชค่ะ ซีอิ๊วขาวเห็ดหอมค่ะ ซอสหอยนางรมค่ะ แล้วก็น้ำตาลทรายค่ะ เดี๋ยวเรามาทำหมี่ซั่วกันเลยค่ะ ค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะมาเตรียมน้ำเพื่อจะต้มเส้น หมี่ซั่วค่ะ เดี๋ยวรอให้น้ำมันเดือดก่อนนะคะ แล้วเราค่อยลงเส้นค่ะ ค่ะ เมื่อน้ำเริ่มเดือดนะคะ เราก็ใส่เส้นหมี่ซั่วหรือหมี่เตี๊ยวนั่นเองค่ะ ลงไปค่ะ หมี่ซั่วนะคะ ของเราใช้เป็นยี่ห้อนี้นะคะ ต้มนานสี่นาทีค่ะ เดี๋ยวสี่นาทีกลับมาดูกันค่ะ ค่ะ อันนี้ครบสี่นาทีแล้วนะคะ แล้วเราก็ปิดไฟค่ะ แล้วเดี๋ยวเราเอาหมี่เตี๋ยวไปน็อกน้ำเย็นนะคะ โดยการเปิดน้ำเย็นผ่านค่ะ ค่ะ ก็เอาง่ายๆเลยนะคะ ก็เทน้ำที่เราเอ่อเราต้มทิ้งไปค่ะ เดี๋ยวเราต้องเอามาน็อกน้ำเย็นนะคะ เส้นจะได้ไม่ติดกันค่ะ แล้วเราก็ ใช้น้ำก๊อกเนี่ยค่ะ น้ำเย็นเนี่ยค่ะ ใส่ลงไปนะคะ อันนี้คือทำแบบง่ายๆนะคะ เอ่อ เราใช้ในกระทะเลยค่ะ คือถ้าใครที่มีกะละมังใหญ่ๆอย่างเงี้ย เราก็สามารถที่จะแบบว่าตักออกจากกระทะนะคะ แล้วก็เอามาใส่กะละมัง นะคะ แล้วก็ กะละมังนั้นจะต้องเป็นกะละมังน้ำเย็นนะคะ เอาไปใส่กะละมังแล้วก็เอามาน็อกเอาง่ายๆก็คือเอาให้เส้นหมี่ที่เราต้ม ให้เขาผ่าน น้ำเย็นนะคะ แค่นั้นแหละค่ะ อ่า โอเคค่ะ เอามาพักไว้นะคะ เดี๋ยว เราไปผัดเครื่องกันต่อค่ะ อันนี้ ลืมบอกไปค่ะ เดี๋ยวเราใส่น้ำมันพืชสักสองช้อนนะคะ แล้วก็เอามาคลุกเคล้ากับเส้นเพื่อจะได้เอ่อไม่ติดกันนะคะ คลุกให้เข้ากันค่ะ ถ้าใครสะดวกช้อนส้อมตะเกียบตามสบายเลยค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปพักไว้ก่อน คราวนี้ไปทำเครื่องกันค่ะ ไปผัด ตั้งกระทะนะคะ ใส่น้ำมันเล็กน้อยค่ะ ไม่ต้องเยอะมากค่ะ ดูพอน้ำมันเอ่อเริ่มร้อนนะคะ ก็ ใส่เห็ดหอมลงไปค่ะ เห็ดหอมที่ใช้นี่ประมาณหกดอกนะคะ หกดอกใหญ่ เห็ดหอมแช่น้ำนะคะ แช่น้ำให้เขาบานมาแล้วก็เอามาหั่นค่ะ หั่นเป็นชิ้นค่ะ ผัดไปค่ะ ผัดไปเรื่อยๆ พอเขาเริ่มมีกลิ่นหอมนะคะ เราก็ใส่กะหล่ำปลีลงไป แล้วก็ผัดไปค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ อ่า กลิ่นมาแล้วค่ะ ใกล้ได้แล้ว อันนี้เราใช้เป็นกระทะเทฟลอนนะคะ ก็จะใส่น้ำมันไม่ต้องเยอะค่ะ ใส่น้ำมันน้อยๆ เพื่อสุขภาพค่ะ แต่ถ้าบางท่านที่ชอบแบบว่าเออมันๆหน่อยก็แล้วแต่นะคะ อันนี้แล้วแต่บุคคลค่ะ อันนี้ก็ผักสุกแล้วนะคะ คราวนี้เราก็มาใส่เส้นใส่เส้นลงไป เยอะมาก คลุกเคล้าให้ทั่วค่ะ ค่ะ เราก็มาปรุงรสกันนะคะ คือต้องปรุงรสตามชอบเลยนะคะ อันนี้คือใส่ซีอิ๊วเห็ดหอมค่ะ ไม่มีปริมาณที่แน่นอนนะคะ แล้วแต่รสชาติที่ทุกท่านรับประทานค่ะ แล้วก็ซอสหอยนางรมค่ะ ซอสหอยนางรมนี่ ถือเป็นเจนะคะ แล้วประวัติยังไงเดี๋ยวคลิปต่อไปเราจะมาพูดถึงกันค่ะว่าทำไมหอยนางรมถึงเป็นเจค่ะ น้ำตาลทรายค่ะ ปรุงรสตามชอบเลยค่ะ ถ้าชอบรสอ่อนก็ไม่ต้องใส่เครื่องปรุงเยอะ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ เปลี่ยนตะหลิวนะคะ เปลี่ยน เปลี่ยนเป็นตะหลิวไม้ค่ะ เนื่องจากว่า อันนั้นมันค่อนข้างจะอ่อน ไม่สะดวกในการคลุกเคล้าค่ะ คลุกเคล้าให้ทั่วนะคะ ค่ะ อันนี้ เสร็จแล้วนะคะ เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเราปิดไฟค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ หมี่ซั่วของเรา หน้าตาดูน่ากินนะคะเนี่ย รสชาติค่อยว่ากันค่ะ ค่ะ ฝากช่องด้วยนะคะ ฝากกด Subscribe ไลค์ แชร์ แล้วก็กดกระดิ่งให้กับทางช่อง D.A.D.channel ของพวกเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ